สถานที่แรกก็คือวัดชัยชนะสงครามหรือวัดท่าแคนะครับ โดยวัดท่าแคหรือวัดชัยชนะสงคราม ได้ต่อตั้งเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เดิมชื่อวัดท่าชัยหรือวัดดอยท่าชัย แต่ชาวบ้านนิยมเรียกวัดท่าแค ตามชื่อหมู่บ้าน สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ในการที่กองทัพอยุธยาได้รับชัยชนะในการรบสู้กับข้าศึกในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ โดยบริเวณด้านหลังหมู่บ้านมีคันคู ซึ่งสมเด็จพระมหาจักรพรรดิมีรับสั่งให้ทหารขุดหาคันคู ทางกองทัพข้าศึกบริเวณขุดปัจจุบันเรียกว่าหนองคา ยังปรากฏให้เห็นอยู่ และสถานที่ที่สองก็คือรูปปั้นจอมพลถนอมกิติขจร ซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำปิง โดยจอมพลถนอมกิติขจรเกิดที่บ้านหนองหลวง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหา สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เป็นบุตรของคุณโสกิจ บรรณรักษ์ วัยเด็กได้รับการศึกษาครั้งแรกที่โรงเรียนครอบครู อำเภอเมืองตาก ต่อมาได้รับการศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารบกที่กรุงเทพจบแล้วเข้ารับราชการเป็นนายทหารกองทัพบกยศร้อยตรี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ ทำให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง จนได้รับโปรดเกล้าพระราชทานยศเป็นจอมพลกองทัพบก จอมพลเรือ และจอมพลอากาศ เป็นเกียรติอันสูงสุดของชีวิตการเป็นทหารของชาติ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งครั้งแรกเมื่อ พศสองพันห้าร้อยหนึ่ง และต่อมาอีกสามครั้ง ได้ทำหน้าที่บริหารพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรือง สถานที่ต่อมาก็คือสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ หรือที่คนจังหวัดตากเรียกกันว่าสะพานแขวน โดยเป็นสะพานที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อมีอายุครบ สองร้อย ปี สร้างเมื่อ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก และสะพานแขวนนั้นเป็นจุดชมวิวแม่น้ำปิงที่ดีที่สุดของจังหวัดตาก และอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดตากก็คือยำข้าวเกรียบ โดยยำข้าวเกรียบที่คนตากชอบมากที่สุดคือร้าน ยำข้าวเกรียบสองนารีเจ้าเก่า และไปดูวิธีการทำกันได้เลยครับ